เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ พบกันในไลฟ์มิตรดีนะคะ ไลฟ์ที่เอาเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ในวันนี้ตรงกับวันที่ 13 มกราคม 2567 ตรงกับวันเด็กแห่งชาตินะคะ เสาร์ที่ 2 ของสัปดาห์แรกเดือนมกราคมค่ะ บางช่วงก็จะมีโอกาสได้ย้อนรำลึกถึงครั้งหนึ่งเป็นเด็กแล้วก็ได้มีโอกาสเห็นเด็กๆก็จะเป็นวันที่ข้างหน้าเขาก็จะเป็นผู้ใหญ่เป็นอนาคตของประเทศ ก็หลายท่านก็ให้ความสำคัญกับวันนี้มากนะคะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ความทรงจำของเด็กช่วง 12 ปีที่เขาจะเก็บเกี่ยวให้ได้นะคะก็ทราบมาว่า 7 ปีแรกเนี่ยก็บอกว่าเหมือนกับเป็นเสาเข็มนะคะ 7 ปีแรกถ้าเด็กๆเนี่ยได้อะไรดีๆในช่วง 7 ปีแรกเนี่ยก็จะทำให้เขาเหมือนกับตอกย้ำลงไปในจิตลึกๆของเขานะคะที่วันหนึ่งเขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะดึงในสิ่งที่เขาเรียนรู้มาจาก 7 ปีแรกแต่ในวัยเด็กยังเป็นเด็กหญิงอยู่ก็น่าจะถึงอายุ 15 นะคะและขึ้น 15 ก็เป็นนางสาวเอ๊ะเดี๋ยวสับสนหรือเปล่านะคะ ก็มาคุยกันได้นะคะมาคุยกันได้ในวันนี้วันนี้มีท่านผู้เข้ามาเยี่ยมชมไลฟ์หนึ่งท่านแต่ว่าดิฉันต้องขออภัยด้วยดิฉันเองอะศึกษาอยู่แต่ว่ายังระบุไม่ได้ว่า ท่านใดที่เข้ามาก็ขอบคุณนะคะยินดีต้อนรับสำหรับการมาเยี่ยมไลฟ์นะคะก็บอกทักทายกันได้นะคะก็ดีใจค่ะจะได้ไม่พูดอยู่คนเดียวค่ะวันนี้ตรงกับวันที่13มงคล38ข้อ13ค่ะเข้าเรื่องเลยนะคะทาระสังคหะหรือการช่วยเหลือภรรยาการช่วยเหลือภรรยาเอ๊ะแล้วการช่วยเหลือภรรยาวันนี้เกี่ยวข้องกับชื่อเรื่องอะไรในวันนี้เอ๊ะแล้วชื่อเรื่องในวันนี้คืออะไรเนาะค่ะโพสไว้แล้วนะคะโพสไว้แล้วว่าช่วยเหลืออะไรในจิตอ่อนแอช่วยเหลืออะไรในจิตอ่อนแอจะช่วยอะไรก็ได้ในจิตที่อ่อนแอค่ะบางช่วงของชีวิตนะคะก็จะมีสภาพจิตที่เกิดความอ่อนแอขึ้นได้อย่างเช่นช่วงที่เหนื่อยเมื่อยหรือหิวนะคะและอีกประการหนึ่งก็คือการป่วยไข้ซึ่งที่กล่าวถึงว่าเหนื่อยเมื่อยหิวแล้วก็การป่วยไข้คือเป็นช่วงที่เหมือนกับสภาพทางกายภาพ ตามดิฉันเข้าใจนะคะเกิดภาวะกดดันเพราะฉะนั้นก็จะไปเป็นแรงผลักดันให้สภาพใจ ที่ กิเลสอาจจะยังมีอยู่มากน้อย ก็ตัวกิเลสเขาก็อดครวญนะคะเขาก็อดครวญสภาพที่จิตที่มีกิเลส แล้วก็เกิดภาวะอดครวญสภาพจิตตอนนั้นก็คือสภาพจิตที่อ่อนแอกว่า นะคะก็คือ สิ่งที่พูดเนี่ยคือพูดในตัวบุคคลนะคะตัวบุคคลหนึ่งคนดิฉันกำลัง พูดถึงเรื่องของ จิตถ้าจะพูดแล้วเด่นก็จะรู้จิตตัวเองได้ดีกว่า ไปรู้จิตคนอื่นนะคะมากกว่า ฉะนั้นในการพูดถึงจิตที่อ่อนแอก็จะพูดถึงจิตที่อ่อนแอในตัวเองเมื่อเทียบกับสิ่งที่เรียนรู้มาว่าอ๋อเมื่อเหนื่อยเมื่อหิว หรือป่วยไข้ จิตอ่อนแอจะปรากฏแล้วเกี่ยวอะไรกับธาระสังขะวันนี้ค่ะธาระสังขะวันนี้กล่าวถึงเรื่องของการช่วยเหลือภรรยา เลี้ยงดูให้ดีกล่าวยกย่องไม่ดูหมิ่น นอกจากนี้ก็ยังสร้างความมั่นคง ในครอบครัว ในกรอบแห่งศีลธรรมโอ้ก็ถ้าไม่มีภรรยาล่ะคะถ้าเป็นผู้หญิงล่ะคะไม่มีภรรยาแล้วจะ ใช้มงคล38ข้อนี้ได้ยังไงข้อ13ที่ว่าด้วยเรื่องของการช่วยเหลือภรรยา นะคะฉะนั้นในคำว่าภรรยาเนี่ยก็จะเป็นสมมุติ ทาง กายภาพ สมมุติทางสังคม ในโลกสัมมิติในรูปธรรมที่จับต้องได้แต่ในส่วนนามธรรมคำว่าภรรยานี้หมายถึงสภาพจิตที่ ยังไม่แข็งยังไม่เข้มแข็งยังไม่แข็งแรง นะคะยังไม่เข้มแข็งยังไม่แข็งแรงหรือสภาพจิตที่เหมือนกับว่าแพ้กิเลสอยู่บ่อยๆอะค่ะนะคะแล้วก็ลึกกิเลสแสดงตัวออกมาบ่อยๆแล้วก็ยังอยู่ในระหว่างต่อสู้กับกิเลสอันนี้คือตามภูมิความเข้าใจของดิฉันนะคะดิฉันก็เลยจับตรงนี้ได้แล้วก็ระลึกทบทวนไปว่าอ๋อเหนื่อยเมื่อยหิวแล้วก็ป่วยไข้นะช่วงนี้อาจจะเข้ากับบรรยากาศ หลายข้อนี้หรือไม่บางช่วงไม่มีบรรยากาศหลายข้อนี้แต่มันมีความฉลาดของกิเลสเป็นข้ออ้างอ้างเหนื่อยอ้างเมื่อยอ้างหิวอ้างป่วยไข้แล้วก็ทำให้ แพ้กิเลสนะคะทำอะไรตามใจตัวเองที่อยากได้อยากมีอยากเป็นซึ่ง ตัวดิฉันเองก็จะต้องรู้จักตัวเองแล้วก็ดักหน้าดักหลังให้ถูกนะคะว่าจริงๆแล้วเป็นภาวะเหนื่อยเมื่อยหิวจริงๆเป็นภาวะที่ป่วยไข้จริงๆหรือเป็นเพียงข้ออ้างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะกำกับ ในการที่จะทำให้จิตเนี่ยมีความมั่นคงแข็งแรง ก็คือเรื่องของศีลนะคะ ตัวดิฉันเองมองว่าเป็นเรื่องของศีลศีลจะเป็นตัวที่เสมือนช่วยขัดเกลากิเลสนะคะขัดเกลากิเลสให้ ลดน้อยลงจากในจิต เมื่อจิตกิเลสนั้นลดน้อยลงจิตก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะแล้วก็มีประโยคหนึ่งที่ดิฉันประทับใจมาก ที่วันนี้ท่านผู้ร่วมรายการเนี่ยได้หยิบยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งดิฉันฟังอาจจะฟังได้ไม่ครบประโยคที่พ่อครูได้เทศเมื่อวาน นะคะแต่ท่านผู้ร่วมรายการในวันนี้ก็ได้หยิบประโยคขึ้นมาว่า พ่อครูกล่าวว่าไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์กว่าจิตเราที่บริสุทธิ์โอ้ ปิ๊งเลยนะคะ คำว่าไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์กว่าจิตเราที่บริสุทธิ์จิตเราจะบริสุทธิ์ได้ตามที่เรียนเข้าใจก็คือการที่เอากิเลสออกจากจิตฝึก ตามอ่านรู้อ่านเห็นจับอาการจิต แล้วเมื่อจับได้ก็ต้องจัดการให้เขาทุเลาเบาบางลง นะคะจน มันน้อยลงจากจิตยิ่งน้อยลงเท่าไหร่จิตก็จะยิ่งเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เพิ่มความแข็งแรง คำว่าศักดิ์สิทธิ์สิทธิ์นี่เหมือนกับเป็นอำนาจนะคะศักดิ์สิทธิ์เป็นอำนาจที่เหนือยิ่งกว่าเหนือนะคะฉะนั้น เมื่อ จิตบริสุทธิ์จากกิเลส ก็เป็นเจ้าของจิตของตัวเองโดยที่ไม่ถูกกิเลสครอบงำฉะนั้นเนี่ยค่ะ ในกรอบของการที่จะ ทำให้จิตมีความแข็งแรงมากขึ้นคือ ศีลห้าเข้ามากำกับ เพื่อฝึกฝนฝึกปรือ อันนี้คือตามความรู้ความเข้าใจ นะคะแล้วก็ในส่วนที่จะเป็นตัวชัดๆเห็นได้ก็คือ เมื่อเกิดเหตุการณ์ในขณะใด ดิฉันสามารถจะจัดการเขาได้อย่างจริงๆแต่ในวันที่ยังจัดการไม่ได้ดิฉันก็รู้ว่าจิตของดิฉันนะก็ยังมีความอ่อนแออยู่ก็ต้องฝึกปรือกันไปแล้วในวันนี้ค่ะ ท่านก็ได้ยกมงคล38ข้อ13ที่ว่าด้วยเรื่องของทาระสังฆะหรือการช่วยเหลือภรรยา ซึ่งเป็นบุคคล นอกตัวเราแต่บุคคลในตัวเรา ทาระสังฆะคือการช่วยเหลือจิตที่มีความอ่อนแอก็ต้องตามอ่านจิตว่าจิตช่วงไหนที่มีความอ่อนแอดิฉันก็ ไปจับได้แล้วเดี๋ยวจะเล่าต่อนะคะขอเล่าในส่วนที่ดิฉันได้ยินได้ฟังจากในไลฟ์มิตรดีเช้าวันนี้ซึ่งดิฉันรู้สึกประทับใจค่ะประทับใจที่มีผู้ร่วมรายการท่านหนึ่งได้กล่าวถึงเรื่องท่านรู้สึก ผิดมาก ที่ท่านได้เหมือนกับผิดศีลข้อ4จากเหตุที่ท่านมีกรณีเหมือนกับถูกหลอกลวง ทางออนไลน์ในการรับจ้างทำอะไรสักชิ้นหนึ่งแล้วก็เสียเงินไปจำนวนนึง แล้วท่านก็เรียนรู้มาว่า ท่านก็ได้เรียนมาจากในซูมร่วมกันนะคะเรียนก็อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าอาจจะเล่าได้ไม่ชัดเจนเท่า ท่านนะคะหรือไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ชัดแต่ว่าสามารถเทียบเคียงความรู้สึกบางส่วนได้ก็คือตัวท่านเองเนี่ยค่ะ ก็ได้เรียนเรียนเองก็ได้เรียนรู้ว่าถ้าเป็นเรื่องโลกทางโลก เราก็ต้องว่ากันตามกฎหมาย แต่ถ้าเรื่องทางธรรมก็คือต้องกลับมา จัดการที่ในใจของตัวเองเนี่ยแล้วก็ดำเนินการไปตามกฎหมายโดยที่ใจของตัวเองเนี่ยก็คือวางใจได้ ในกรณีนี้นี่ท่านก็ได้เตรียมเอกสาร แล้วก็ แคปหน้าจอที่มีการตอบโต้หรือ พูดคุยตกลงกัน แล้วก็ไปถึงจุดที่ คู่กรณีอยู่ แล้วท่านก็ได้กล่าวคำที่ท่านเองรู้สึก ได้ว่าท่านเนี่ยผิดศีล นะคะท่านผิดศีลก็เลยมาสารภาพ ว่ารู้สึกผิด กับท่านสมณ สารภาพกับท่านสมณะว่ารู้สึกผิดกับเหตุการณ์นี้ดิฉันแวบคิดไปถึง ถ้าเป็นการสารภาพบาป เป็นการล้างบาปบาปก็จะหมดไปแต่ในกรณีนี้การสารภาพกับสมณะ ท่านเคยกล่าวไว้ว่าเสมือนหนึ่งการปลงอาบัติแล้วในวันนี้ก็ลักษณะนี้ก็คือปลงอาบัติ เมื่อท่านก็ให้ เมตตา ให้คำสอนให้ธรรมะเพิ่มว่าในเมื่อรู้ว่าผิดแล้ว ก็ให้เข้าใจตัวเอง เรียนรู้เข้าใจตัวเองว่าที่ทำออกไปเนี่ยค่ะ เป็นเพราะว่า ไม่ชอบใจ หรือว่าเป็นเพราะว่าความแค้นใจ อะไรยังไงแล้วก็ทำความเข้าใจตรงนี้แล้วก็จัดการอาการความรู้สึกตรงนี้ให้ เข้าไปสู่ในจุดที่เป็นความเมตตา คือว่ากันทางกฎหมายก็ต้องว่ากันไปแต่ว่ากันทางใจนะคะก็คือต้องจัดการในใจของตัวเองให้จบ นะท่านก็กล่าวเพิ่มว่าก็อย่าเอาความรู้สึกผิดตรงนั้นเนี่ยค่ะซึ่งดิฉันก็เข้าใจว่ามันผ่านไปแล้วอย่าเอาความรู้สึกผิดตรงนั้นมาตีตัวเองแต่หากจะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้ดิฉันก็เข้าใจว่าอย่าได้ทำอีกนะคะตั้งสติดีๆแล้วก็ไม่ทำอีกเพื่อที่จะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซึ่งมันก็บอบช้ำนะคะถ้าหากว่าพยายามจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็แพ้ นะคะแพ้กิเลสตัวนั้นแพ้ซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วบางครั้งก็พลอยเป็นเหตุให้ เพิกเฉยเมินเฉยแล้วก็วันหลังคล้ายๆแบบนี้เข้ามาก็เมินเลยไม่สนใจ <laughs> นะคะไม่สนใจจิตตัวเองไม่สนใจจิตของผู้ที่อ่อนแอซึ่งอยู่ในตัวเราเองอะค่ะนะคะซึ่งก็ทำให้เสียโอกาสทำให้เสียโอกาสในการที่จะได้พัฒนาจิตตัวเองให้มีความก้าวหน้าหรือเจริญ มากขึ้น นะคะฉะนั้นในการช่วยเหลือภรรยาก็คือช่วยเหลือถ้า ท่านนั้น ผู้แบ่งปันประสบการณ์ ท่านก็เป็นพ่อบ้านท่านก็มีภรรยาท่านช่วยภรรยาก็ช่วยไปแต่ขณะเดียวกันในจิตของท่านเองดิฉันก็เข้าใจว่าในจิตของท่านเองอย่างเช่นวันนี้ที่ท่านรู้สึกสำนึกผิด ท่านก็รู้สึกว่าใจแป้วลงใจเนี่ยอ่อนแอลงฉะนั้นในคำพูดที่ท่านสมณะเนี่ย ได้กล่าวไป ว่าให้เข้าใจตัวเองแล้วก็อย่าซ้ำเติมตัวเองดิฉันฟังแล้วเนี่ยก็มีความรู้ว่าโอ้เหมือนกับเป็นคำที่ไม่ได้ดูหมิ่นท่าน นะไม่ได้ดูหมิ่นแต่ว่า ชื่นชมท่านไปด้วยนะคะความรู้สึกดิฉันว่าชื่นชมท่านว่าท่านนะมาปลงอาบัติกล้าที่จะมาบอก แล้วก็ท่านก็ยังให้ความชัดเจนในการที่จะฝึกตัวเองให้มั่นคงมากขึ้น โดยการที่ไม่ไปทำผิดซ้ำสำนึกแล้วก็จัดการในใจตัวเองซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือส่วนที่ดิฉันก็สรุปได้ว่าเป็นการช่วยเหลือภรรยาในจิตของเราแต่ละคนก็มีภรรยาในจิตภรรยาในที่นี้ก็คือผู้ที่จิตที่อ่อนแอกว่าก็กลับมาที่ตัวดิฉันเองนะคะในหลายวันนี้ตามที่ว่าไว้ว่าเหมือนตัวลุงๆเหมือนจะมีไข้แต่ฟังน้ำเสียงดีใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะน้ำเสียงดิฉันอย่างดีก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะแต่ว่ามันจะเป็นตัวที่จับสังเกตอาการของจิตเนี่ยได้ไวขึ้นในช่วงระหว่างนี้แล้วก็เห็นตัวที่ เจริญอาหาร <laughs> เฉพาะเมื่อวานตอนเช้านะหลังจากดื่มน้ำไปเยอะตามที่เล่าให้ฟังนั้นก็มีความรู้ว่าหนึ่งอยาก เจริญอาหารในเรื่องของผลไม้แล้วก็อยากจะกินอะไรที่รู้สึกว่าหวาน แล้วก็อะไรที่ ค่อนจะเข้ากับ ที่ตัวเองเคยชอบมาก่อนนะคะก็แล้วก็ตามใจตัวเอง เน้นก็มานั่งทำความเข้าใจ ใช่จิตตัวเหล่านี้ดิฉันเนี้ย กำลังผิดศีลหรือเปล่านะแต่ดิฉันก็เข้าข้างตัวเองเข้าข้าง เดียนถือว่า เดียนจะยกให้ตัวเอง สักหนึ่งมื้อ เข้าข้างแต่จริงๆถ้าทำได้เดนสู้ได้เดนก็จะข้ามตรงนี้ไปได้อีกขั้นหนึ่งนะคะแต่ในเหตุการณ์ที่เป็นภาวะที่ไม่สบายแล้วรู้สึกว่า อยากทานโน่นอยากทานนี่ทั้งที่ก็ดื่มน้ำไปแล้วตั้งแต่เช้า2 ลิตรเลยนะตื่นมาตี 2ถึงประมาณ 6-7 โมง 6 โมงเช้าเนี่ยดื่มไป2 ลิตรเพราะเดนคิดว่าโอ้ร่างกายเนี่ยน่าจะขาดน้ำแล้วก็เท่าที่เดนจับสังเกตได้ในหลายๆท่านที่ร่างกายขาดน้ำโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยเวลาร่างกายขาดน้ำเนี่ยเขาจะมีเรื่องของความอยากอาหารคือถึงไม่ใช่ผู้สูงอายุ ก็เป็นวัยรุ่นก็อาจจะเป็นได้คือไม่ใช่อยากอาหารแบบเจริญอาหารนะแต่มันก็อยากกินนี่อยากกินนั่นโดยที่ดิฉันเรียนรู้มาและทำความเข้าใจมาเขาบอกว่าเป็นภาวะที่เหมือนกับสมองที่ขาดน้ำอ่ะเขามีอาการเหมือนกับ แปลความหมายผิดว่าความต้องการน้ำอ่ะ ความต้องการน้ำอ่ะไปแปลว่าต้องการ อยากกินในสิ่งที่อยากกินนะคะคือไปตามอ่านเจอว่ามันเป็นการแปลความผิดฉันเวลาอยากมากว่า <laughs> อยากกินส้มตำอยากกินโน่นนี่นั่นนะก็บางทีมันเป็นเรื่องร่างกายที่เขาต้องการธาตุ มีบางท่านอธิบายอย่างนี้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าอยากกินโน่นนี่นั่น ก็มีท่านที่เสนอมา แล้วดิฉันก็เห็นสอดคล้องด้วยให้ดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำให้อิ่มก่อนเพื่อที่เวลาอยากก็จะได้ไม่กินเยอะจนเกินไปคืออย่างน้อยอะร่างกายได้ตัวน้ำเข้าไป ทำให้สมองเนี่ยมีเลือดที่ใสขึ้นที่จะไปเลี้ยงนะคะก็มาถึงตรงนี้แล้ว ดิฉันเองก็ได้ คุยกับตัวเองนะคะคุยกับตัวเองตอนที่กินไปก็คุยกับตัวเองว่ายอมให้ตัวเองเอาใจ เอาใจเหมือนเอาใจเด็กๆยอมแต่รู้ว่าตัวเองเนี่ยกิน เพราะว่า มันเป็นความรู้สึกที่อ่านได้ว่ามันอยาก แล้วก็กิน นะคะพอหลังกิน ยังไม่จบทีเดียว ดิฉันก็เริ่มจับตัวเองได้ว่า กินเข้าไปแล้วไม่ได้รู้สึกสบายนะคะ ไม่ได้รู้สึกสบาย กินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นอาการที่ มันไม่สบายตัวและดิฉันก็เชื่อว่าไม่สบายตัวจริงๆ เนื่องจากว่ามันรู้สึกว่ามันอึดอัดแล้วก็มันเริ่มเหมือนกับ ระคายคอมากขึ้นอันนี้เท่าที่จับสังเกต แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพวันนี้จะคุยเรื่องสุขภาพเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งก็คือข้อมูลทางสุขภาพก็บอกเวลาร่างกายป่วยไข้สิ่งที่ต้องทำนะคะ ก็คือให้อดอาหารไปเลย นะคะเพื่อที่ร่างกายเนี่ยเขาจะได้ขับสารพิษออก ดิฉันก็คิดว่าเข้าท่าเข้าท่านะคะฉันเมื่อวานพอหลังมื้อเช้า ไปหน้าสัก9 โมงนะคะ หลังมื้อเช้าแล้วดิฉันก็ดื่มแต่น้ำจนกระทั่งถึงตอนนี้อะค่ะก็ยังไม่ได้ทานอะไรเพิ่มแล้วก็รู้สึกว่าสบายตัวขึ้นเยอะเยอะเยอะฉัน ทั้งที่หลังจากนั้นนะก็ยังรู้สึกอยากกินนู่นอยากกินนี่อยู่นะแต่ก็เหมือนกับว่า เห็นความไม่สบายตัวตอนก่อนอิ่มมื้อเช้าแล้วอะที่กินอะไรที่หวานไป กินอะไรที่อยากกินกินผลไม้ แล้วรู้สึกแสบคอมากเลยคือมันมีความว่า เหมือนกับตัวเองกำลังทรมานตัวเองนะคะในเหตุการณ์เมื่อวานแต่ยังไงก็ตามอันนี้เป็นแค่ครั้งหนึ่งที่ดิฉันเรียนรู้แล้วก็สอบผ่าน ท่านกล่าวไว้ว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือ โจทย์มันจะมาในแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆวันนี้ก็อาจจะต้องลองสู้กันอีกรอบนึงไอ้ความอยากอะไรพวกนี้ยังมีอยู่แล้วก็ดิฉันจะตามใจจิตอ่อนแอกว่าไหม และตามใจไปสอนไปด้วยไหมอันนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วพอตามใจแล้วจะ เลยเถิดไหมจะเหลิงไปไหม จะกลายเป็นว่า ทำให้เขาเสียเด็กหรือเปล่า <laughs> เสียผู้เสียคนไหมก็คือต้องตามอ่านจิตตัวเองนะคะซึ่งก็ต้องระวังแล้วเวลาผิดพลาดไป ถ้าพลาดไปเนี่ยความรู้สึกดิฉันเองเนี่ย ที่มีต่อผู้เล่าประสบการณ์ เรื่องราวที่ท่านรู้สึกว่า เป็นความรู้สำนึกผิดรู้สึกอาย กับการที่ท่านเหมือนกับผิดศีลข้อ10ท่านสมณะก็ได้เมตตาเพิ่มบอกว่า ให้ฝึกในการที่จะมีเมตตา แล้วก็เข้าอกเข้าใจคนอื่นเดียนก็เลยถอดข้อมูลตรงนี้มานะคะ ถอดข้อมูลตรงนี้ว่าเดียนเองก็มีความรู้สึกว่าเวลาพลาดไปผิดไปเดียนก็รู้สึกผิดนะ สารภาพบาปมั่ง บางครั้งก็ ไม่ได้สารภาพบาปแต่ก็รู้สึกกับตัวเอง แล้วสิ่งสำคัญ อีกอย่างหนึ่งที่ได้มาวันนี้ก็คือว่าดิฉันก็ต้องฝึกเมตตาคนอื่น คนอื่นคือคนนอกตัวขณะเดียวกันดิฉันก็ต้องฝึกเมตตากับ จิตตัวเองดิฉันไม่แน่ใจว่าเฉโกหรือเปล่า เฉโกนี้คือขี้โกงหรือเปล่าที่จะตามใจตัวเอง ฉันใน สภาพที่ ถ้าดิฉันทำไปแล้วอ่ะ ดิฉันก็ยังไปทุกข์กับเขาอยู่ตลอดเวลา ว่าเอ๊ะดิฉันก็กินอร่อยไปแล้วนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ จนถึงวินาทีนี้ก็ยังไม่จบดิฉันก็ไม่ได้เมตตาตัวเองเพราะเรื่องมันผ่านไปแล้วดิฉันแก้อะไรไม่ได้ มีแต่ว่าณปัจจุบันนี้ถ้ามีจานข้าวเข้ามา ดิฉันก็ควรจะพิจารณายิ่งเฉพาะป่วยไข้ถ้าไปตามความอยากตัวเองอย่างเช่นกินน้ำตาลกินผลไม้กินของหวานแทนที่ร่างกายจะได้โปรตีนดีๆไปซ่อมสร้างและให้เกิดความแข็งแรงร่างกายก็ไม่ถูกต้องนะคะหรือว่ากินเยอะเกินก็ไม่ถูกต้องฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ ลุยต่อ <laughs> นะคะว่าได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะก็เป็นเรื่องของทาระสังฆะวันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาไลฟ์กันไม่ยาวนะคะก็ได้ไลฟ์ในหัวเรื่องที่ เกี่ยวกับมงคล38ข้อ13แล้วก็ได้กล่าวถึงตัวอย่างมิตรดีท่านหนึ่งที่ทำให้เรียนเนี่ยได้กลับมาเทียบเคียงกับ ตัวดิฉันเอง ในเรื่องของ ความรู้สึก หรือเวทนาที่ ในชีวิตของการเป็นนักปฏิบัติธรรมดิฉันก็เรียนรู้มาว่าดิฉันจะต้อง อ่านเวทนาตัวเองให้ออก แล้วก็ เรียนรู้ที่จะ จัดการนะคะ ให้เวทนาที่เป็นเวทนาคือเวทนาที่ออกมาก็จะมีเวทนาแท้กับเวทนาเก๊ อย่างนั้นเวทนาแท้ก็อย่างเช่นเปรี้ยวหวานมันเค็มรู้ว่ากินนมหวานไปก็ได้แต่หวานแต่ว่าเวทนาเก๊ก็คือว่ากินหวานเข้าไปแล้วอร่อยอะค่ะความอร่อยเนี่ยเป็นของปลอมเป็นสิ่งที่ปรุงขึ้นเอง ในใจเนื่องจากว่ายึดถือตั้งแต่เด็กมาชอบของที่มีรสหวานอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งรสหวานก็ทำดิฉันนะฟันผุฟัน ไม่สวยมาแต่เด็กก็เห็นอยู่นะคะแต่บางครั้งก็ ทำให้ คนติดยึดทำให้ดิฉันเองติดยึดแล้วก็ บ่อยครั้งถ้าขาดสติก็จะหลุดได้ ดิฉันเองก็จะต้องใส่ใจเรื่องนี้แล้วก็จากที่วันนี้ผู้ร่วม รายการซูมได้หยิบยกตัวอย่างท่านดิฉันก็ได้เทียบเคียงกับตัวดิฉันเองแล้วก็เรียนรู้เพิ่มในการที่จะเดินไปข้างหน้ากับการ ฝึกจิตตัวเองจากที่ มี เหนื่อยเมื่อยหิวหรือมีความป่วยไข้แล้วเผลอจิตเนี่ยอ่อนแอดิฉันจะจัดการกับจิตนี้อย่างไร นะคะก็ทำอย่างไร ช่วยเหลือจิตอ่อนแอ นะคะก็วันนี้ขอจบไลฟ์มิตรดีเช้านี้เท่านี้ก่อนนะคะเจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านนะคะ แล้วพบกัน ในโอกาสต่อไปค่ะ